สวัสดีครับผมอยู่ผม Kaitagon นะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์กันนะครับผม ซึ่งเราอยู่ในเซิร์ฟ Bangkok Craft นะครับผมโหเฮียกูจะจะทำกิจไปไหนเนี่ย <laughs> ซึ่งเซิร์ฟนี้นะผมเป็นเซิร์ฟมินิเกมนะครับผมแล้วก็เซิร์ฟนี้ก็เน้นไปทาง survival ด้วยนะครับผมแล้วก็มีมินิเกมอื่นๆอีกมากมายนะผมมีกระทั่ง Bed War แล้วก็มี Skyblock นะครับผม แล้วก็มี Survival แล้วก็ Dead by Daylight นะครับผม ซึ่ง Dead by Daylight เนี่ยคุณก็อยากใครอยากเข้ามาเล่นกับเพื่อนๆก็เข้ามาเล่นกันได้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นคูณสองอยู่นะครับ ก็เข้ากันมาได้นะ โอเค <coughs> ซึ่ง ผมจะไปรีวิวเอ่อเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะผมเซิร์ฟเวอร์เนี่ย กดตรงนี้เข้าไม่ได้นะ เราก็ต้องกดตรง Server Select นะครับผม แล้วก็มาที่ไอ้บล็อกเขียวโง่ๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็ เข้ามาก็ต้องล็อกอินก่อนนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอเค ล็อกอินเสร็จแล้วนะฮะ ก็คือ <coughs> เราจะมีเอ่อพวกอ่าอันนี้เป็นของเติมนะผม เป็นไข่เติมนะผม แล้วเป็น อันละเท่าไหร่นะ อันละไอ้ไข่เขาต้องถามไข่อันละเท่าไหร่ ต้องถามก่อนนะฮะ แล้วก็จะมีอะไรนะโอ้ลูกลูกน้องชาวนา อันนี้คลิกขวาที่ลูกน้องเพื่อจะวางไว้ครั้งเดียว อ๋อ อันนี้เป็นระบบปลูกปลูกพืชผลไม้ อ๋อสิบ point สิบ point ก็น่าจะประมาณอันละสิบบาทนะผมทุกคน ก็คือเอา point เนี่ยไปเติมกับแอดมินนะผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นโปรโมชั่นนะต้องรีบๆเติมกันนะน้องๆ อืม แล้วก็เอาพวกนี้ไปแลกของโปรโมชั่นอะไรพวกนี้นะผม ซึ่งตอนนี้กูกูหากูหาโปรโมชั่นอยู่ไหนผม <laughs> นี่โปรโมโปรโมชั่นโปรโมชั่นเอ้ยอันนี้คืออะไรเหี้ยอะไรอ๋อนี่แฟนเพจนะผมเป็น Discord แล้วก็แฟนเพจ web shop ก็มีนะผมไปเติมใน web shop เอานะ เออ อันนี้ก็เป็นพวกของแจกให้นะผมนี่นะฮะ อืมมี protect แล้วก็โอ้ย protect สิบคูณสิบนะฮะ แล้วก็ diamond แล้วก็แร่ต่างๆ แล้วก็พืชผักผลไม้เอาไว้กินกันน้องๆนะนะกินกินเข้าไปเยอะๆ โอเค ซึ่ง spawn เนี่ยก็แบบโอ้โหเรียกว่าสวยสัสๆเลยโอ้ยกูอยากได้บ้างว่ะแบบนี้เนี่ยเอามาเอามาให้กูบ้างดิ <laughs> อยากได้ว่ะสวยมาก <laughs> สวยจริงๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกเอ่องานนะผมเลือก job นะผม อันนี้ก็จะเลือกโอ้โห อ๋อ อันนี้คือเลือกลูกน้องเหรอ อ๋อ เลือกลูกน้อง เอ้ยเป็นเฮียอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นเฮียอะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ เป็นอะไรของมึงเนี่ย อ๋อ เป็นอะไรเฮียอะไรเนี่ย อ๋อ <laughs> ซึ่งนะฮะ โอ้โห map นี้ใหญ่พอสมควรนะผม แล้วก็ map สวยด้วยนะผม ใครที่ต้องการที่จะแบบเล่น map สวยๆนะ อันนี้ก็ยัง อันนี้ยังไม่ได้ทำนะผม อันนี้นี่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 ที่เด็ดอยู่นี่ครับท่านผู้ชมที่เด็ดอยู่นี่ครับผม เราเราสามารถเอา stone ธรรมดานะ ไปแลกพวก เอ่อ พวก เอ่อ lucky stone pickaxe นะผม ก็คือจะ เอ่อ มันก็ อ๋อ up ไปเรื่อยๆใช่ป่ะ อ๋อ โอเค แล้วอันนี้เป็นพวก อ๋อ มันแลก แลกของเป็นบอนที่เอาไปแลกต่ออีกทีหนึ่งใช่ป่ะ โอ้โห efficiency X what the fuck fortune ห้า ให้ตายเถอะ fortune ห้าไปขุดเนี่ยนะ โอ้โห ก็ทำกันได้นะครับผม เน้น survival นะฮะ บอกเลย เซิร์ฟนี้ เน้น survival นะฮะ อืม ต่อไปนะเป็น pickaxe นะครับผมแป๊บหนึ่งขอปิดเสียงก่อน อันนี้เป็น pickaxe นะครับผม แล้วก็มัน efficiency ยี่สิบแล้วโอ้โหเฮียเยอะจังวะเฮ้ยขุดกันมันนะกูบอกเลยเฮ้ยแล้วลืมดูนี้ pickaxe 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 เหล็กนะครับผมเป็นโอ้ efficiency สามสิบโอ้โห ให้ตายเถอะ โคตร cool เลยสัตว์โอ้โหนะแล้วมาดูอันอันที่ใหญ่ที่สุด โอ้โห efficiency สี่สิบ ให้ตายเถอะ fortune ยี่สิบ คือขุดเพชรทีนี่มึงออกมาชุดหนึ่งอะประมาณนั้น โอ้โห อะไรของของโหดเกินนะฮะ แล้วก็ เออตรงไหนนะ เฮ้ย ตรงนี้เป็น Nether ใช่ไหมไอ้นี่ไง ตรงนี้เป็น Nether ฮะท่านผู้ชม นี่เป็น Nether ฮะ เป็น Nether warp นะฮะน้องๆ อันนี้ก็เข้าไปใน Nether เอาเฮียอุซะ กูเข้ามาใน Nether เฉยเอ้ย เจอ ghast ด้วย what the fuck โอ้เฉียดฮุกไปนิดเดียวเออเออดูดูดูมันยิงดูมันยิงเอายิงกูอยู่ได้เอาโอ้ยหนีกลับ spawn แม่งเลยนี่ โอเคนะเรากลับมาที่ spawn เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งเรามาเรียกอ่านี้เลือก item ฟรีนะครับผมเป็นเป็นของเอ้ยอะไรวะเนี่ยมันป่วนจริงๆเลยเนี่ยมันมันมันอะไรวะเนี่ยตมตมตามตามมีเอฟเฟกอะไรเติมให้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้เนี่ยก็มีเอฟเฟก grass ไม่ไม่เอฟเฟกไอพวกของแจกเป็น grass block นะแล้วก็ไม้นะแล้วก็ทรายแล้วก็หิน แล้วก็ของต่างๆนะฮะผมมีท็อตกับขนมปังให้นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเลือกเพศนะผมกดมาเลือกเพศกันได้หรือเลือกทอมกันเลยนะฮะไม่ไม่ไม่กูเลือกไอ้นี่เดี๋ยวเกย์เกย์เลือกเกย์ <laughs> select name tag อันนี้ก็คืออ๋ออันนี้แบบเอาไว้ขึ้นชื่อตรงไอ้นี่ใช่ป่ะบนหัวใช่ไหมนี่ไงเช่นคนนี้ก็จะเป็นแบบอะไรนะเพศชายอ๋ออันนี้เลือกได้ยังวะฉายาฟรีอ๋อถ้าซื้อกดคลิกโอเคเราก็จะได้ฉายาใช่ไหมอืมเอ้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอันนี้มันบินได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแอบแอบให้ใครเติมไหมแอบให้ใครเติม เอ้ยว่าให้ใครเติมเด็กเดี๋ยวแอดมินแอดมินเอาไปไปเร็ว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 แอดมินมาเห็นเร็ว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 ดิเอาไปดิเอาไปดิเอามานี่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  ตามมานี่ตามพี่มาตามพี่มาน้องตามพี่มา ตามพี่มาเลยเอาไปเอาไปเอาไป เอาไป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 ของเติมของเติมของเติม เอาไปเอาไปแอดมินไม่รู้แอดมินไม่รู้แอดมินไม่รู้ แอดมินไม่รู้เว้ยเอาไปเอาไปเอาไปซ่อนดีๆนะน้อง ไอ้เหี้ยเกลียดแอดมินชิบหายหนกชิบหาย เฮ้ยหนูหนูหนูเอา protect ไปด้วยเอา protect ไปด้วยเอาของพี่ไปให้หมดเลย เอาไปเร็วไปเร็วไปเลย เออเออเอาไปเฮ้ยแอดมินมาแล้วแอดมินมาแล้วให้ไม่ได้แล้ว แอดมินมาแล้วให้ไม่ได้แล้ว เออเราต้องกล่าวหาเว้ย แอด ดี โฟ มันมีของเติมได้ไงอ่ะ มันมันปั๊ม ปั๊มเมื่อกี้ โดนแน่มึงโดนแบนแน่สัตว์โดนแบนแน่ เขาเติมมั้งเอ้าอย่างงี้ก็สวยดิ อย่างงี้ก็สวยดิครับ อย่างงี้ก็สวยดิเขาเติม ไอ้เหี้ยเกรียนของเติมแอดมินโคตรเฟี้ยวเลย อ๋อเดินไปหาแล้วเว้ยเดินไปหาแล้ว มีได้ไงวะไอเด็กเวน มีได้ไงวะฮะ เฮ้ย kaitagon ก็ให้ผมมา ไม่เคยให้นะ ไอ้เหี้ยเอ้ยยังไง ไอ้เหี้ยเกรียนสนุกดีว่ะสัตว์ อันนี้คืออะไรแรงเหรออืมอ๋อนี่ไง อ๋อคือแรงใช่ป่ะอันนี้ยศฟรีอันนี้ยศหมื่นบาทยศ member ยศ อ๋ออันนี้คือยศอ๋อซื้อเอาเอาตังค์ไปซื้อยศได้นะครับผม มันบอกว่าใช่ปะเนี่ย ฮะ <laughs> มันกำลังมันกำลังจับจับจับกลุ่มไอ้เชี่ยนั่นอยู่เพราะว่ากูให้กูให้ไข่ให้ไข่มันไป ไข่เติม อืมนี่งงดิงงดิงงดิ งงดิ มันบอกว่าขอบคุณครับเว้ย ไอ้เหี้ยชิบหายเลยอันนี้คืออะไรเนี่ยเหรียญนักพิมพ์ไว Luck of Sea อืม เฮ้ยเดี๋ยว เอ่อทับ warp ก่อน อ่านี่ไง warp zone โซนสร้างบ้านนะครับเราไปดูโซนสร้างบ้านก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นทางออกมาจากโซนสร้างบ้านนะครับผมโอ้โหเชี่ยแม่งสร้างโคตรใหญ่เลย อู้เมืองนี้นะฮะสงบนะฮะบอกเลยเซิร์ฟนี้ใครอยากเล่นเซิร์ฟ Minecraft สนุกสนุกสงบสงบนะผมเข้ามาเล่นกันได้นะฮะ เฮ้ยแล้วเราเข้าไปเกรียนคนไปไปเข้าไปเกรียนคนไป เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้ยบ้านแม่งโคตรใหญ่อ่ะเฮ้ย บ้านแม่งใหญ่สัตว์เฮ้ยมีคนด้วย เฮ้ยไปให้ของเติมมันอีกดีกว่า ให้ของเติมมันอีกดีกว่า เอ๊ะทางขึ้นอยู่ไหนวะนี่เหรอเฮ้ยนี่นี่ไอ้หนูหนู ไอ้หนูไอ้หนูไปไอ้หนูไอ้หนูเอาของเติมไปไอ้หนู เอาไปเอาไปเอ้ยอย่าบอกแอดมินนะ อย่าบอกแอดมินนะเอ้ยเอาไว้ไว้ซ่อนได้ดิ แอดมิน วันมันเสกของอีกแล้ว มันเสกของอ่ะเอาเลยเอาเลยจัดการมันเสกของเนี่ย มันเสกของ เอาเลย แบนแบนแบนเลย ไอ้ยาชิบหายเลย โอ้แอดมินมาจับกลุ่ม โอเคครับผมถ้าใครอยากที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะผม ไอ พี อยู่ด้านล่างใต้ description นะผมเข้ามากันได้นะผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ